สวัสดีค่ะ มาพบกันอีกแล้วนะคะ กับอาจารย์เจี๊ยบหรือว่าแอดเจ้าของช่องถุงทองพารวยและถุงทองชาแนลวันนี้จะพาทุกท่านมาพบกับตัวเลขและแนวทางรัฐบาลไทยนะคะ ปล่อยต่อไม่รอใคร คลิปนี้จะเป็นตัวเลขอาจารย์โยนะคะ ตัวเลขอาจารย์โยและตัวเลขลิขิตโชค ลิขิตโชคงวดที่ผ่านมาไม่รู้ว่ามีท่านใดโชคดีบ้างหรือเปล่าเม็ดเดียวเท่านั้น เม็ดเดียวเท่านั้น แล้วก็ของแอดยืนนะคะแอดยืนหางเดียวก็เข้าไปที่ 1661 ล่าง เน้นล่างก็หางเดียวเท่านั้น เอามาดูกันเลยเพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะคะยังไงก่อนที่จะไปดูตัวเลขมาดูคำเตือนกันก่อนนะคะ เพราะ YouTube เตือนมาเราจะต้องมีคำเตือนคลิปวิดีโอนี้นะคะไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันใดๆทั้งสิ้น การลงทุนย่อมมีความเสี่ยงนะคะ พิจารณาทุกตัวเลข มีแนวทางดีกว่าเดา ชอบก็ติดไว้ได้เลย ไม่ชอบคือเลื่อนผ่านเท่านั้นเอง แอดเองก็เป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้นนำตัวเลขและแนวทางมาฝากทุกๆท่าน จะบอกว่าจะรำคาญแอดยังไงก็แล้วแต่นะคะคำเตือนยังไงก็ต้องมีเพราะโดนเตือนมาแล้ว ต้องมีคำเตือนนะคะ ทุกๆคลิปเลยต้องมีคำเตือนเพราะทุกอย่างต้องมีกฎระเบียบยังไงก็ได้ตัวเลขไปหาซื้อลอตเตอรี่ไว้ไปหาหยิบจับลอตเตอรี่นะคะ สนับสนุนแต่ตัวเลขรัฐบาลไทยก็คือลอตเตอรี่ไทย เอามาดูตัวเลขกันเลย อาจารย์เขาเรียกแอดยืน แอดยืนนะคะให้ไว้เริ่มแรกเลยแอดยืนให้ไว้เลขล่าง ล่างนะคะ2ตัวล่างแอดยืนให้ไว้งวดที่ผ่านมานะคะ16 ตุลาปี 68 ให้ไว้2ตัวล่าง 16 18 60 และ 66 16 18 60 และ 66 ผลรางวัลก็คือมาที่ 61 เป็นตัวกลับแต่ก็เข้าแค่ 4 หางเท่านั้น 4 คู่เท่านั้น เอามาตามกันต่อนะคะ แอดยืนนะคะลืมบอกนะคะ เพราะว่าสุดท้ายแอดยืนฟันหางเดียวเม็ดเดียวเท่านั้นไปที่ 16 16 หางเดียวเท่านั้น ชอบไหมคะแบบนี้ ถ้าชื่นชอบแอดจะเอามาฝากเพราะว่าตัวเลขยังไม่มานะคะ อันนี้แอดเอามาให้ดูก่อน เผื่อว่าทุกท่านรอคอย ถ้ารอคอยแอดก็จะมาฝากนะคะ แอดยืนล่างเม็ดเดียวก็คือให้ 16 ผลรางวัลมา 61 เต็มๆเลยตัวเดียวเองอ่ะมาตามกันต่อนะคะ แอดจะไปตามมาฝากนะคะ ตัวเลขลิขิตโชค ลิขิตโชค 16 ตุลาปี 68 ลิขิตโชคก่อนหน้านี้เขาเรียกว่างวดที่ผ่านมาแอดลงให้คือเลข 6 เลข 6 เม็ดเดียวเท่านั้นไม่ได้จับ 61 นะคะ เพราะว่ามาส่วนสุดท้ายตอนไหนแอดไม่รู้รู้แต่ว่าเลข 6 ก็คือจับคู่มา 61 61 ตรงตรงโดยที่ไม่ต้องกลับเลยนะคะ ไม่ต้องกลับเลยวิ่งกับรูดที่แอดบอกวิ่งรูดยังไงก็ได้มาแน่ๆ แตกบนล่าง มาตามกันต่อนะคะของใหม่ตัวเลขนะคะ ของใหม่ลิขิตโชค 1 พฤศจิกายน ปีพ.ศ. 2568 ลิขิตโชคให้ไว้วิ่งกับรูดเม็ดเดียวเท่านั้นเขาเรียกเม็ดเดียวเท่านั้นลิขิตโชคเลข 5 เลข 5 แล้วก็ไม่รู้ว่า 5 อะไร เพราะฉะนั้นจะต้องไปรูด วิ่งรูดเอาก่อนสิ่งแรกวิ่งกับรูดเลข 5 นะคะอ้าวสำหรับท่านที่ชื่นชอบก็แคปหน้าจอไว้เอาไปเขาเรียกว่าเอาเลข 5 ไปผสมกับอาจารย์ท่านอื่นๆ ลองดูที่เราชื่นชอบ ไม่ชอบก็เลื่อนผ่านนะคะ เอามาตามต่อนะคะของตัวเลขผู้ใหญ่ใจดีให้มานะคะ ผู้ใหญ่ใจดีให้มา 1 พฤศจิกายน ปีพ.ศ. 2568 รัฐบาลไทยให้ไว้ เลข 5 มองเห็นไหมคะหางเดียวเท่านั้นเม็ดเดียวคือเลข 5 จับคู่ให้ 70 75 70 70 2 ครั้งเลย แล้วก็รักตัวนี้มากคือ 50 คือ 50 แล้วก็ 3 ตัว 750 รักมากที่สุดคือ 50 หางเดียวคือ 50 คือเลข 5 เอาแคปหน้าจอได้เลยสำหรับท่านที่ชื่นชอบนะคะ ไปหาซื้อลอตเตอรี่ไว้นะคะ เพราะว่าสนับสนุนแต่ตัวเลขลอตเตอรี่ไทยนะคะมาตามต่อของแอดน้ำพุนะคะแอดน้ำพุเป็นแนวทางรัฐบาลไทยชุดเดียวเท่านั้นคือ 98 นะคะ รัฐบาลไทย 1 เดือน 11 ปี 68 ชอบก็ตามนะคะของแอดน้ำพุเม็ดเดียวเท่านั้น 2 ตัวเน้น 98 98 หางเดียวเม็ดเดียวเท่านั้น มีเวลาก็ไปหาซื้อลอตเตอรี่ไว้นะคะ เพราะว่าเม็ดเดียวไม่ต้องอะไรเลยท่านใดที่ชื่นชอบก็ติดบนล่างไว้ ถ้าท่านใดที่ชอบก็กลับไว้ตามนั้นเท่านั้นเอง แอดจะเอามาฝากทุกๆชุดเลยนะคะเอามาตามตัวเลขอาจารย์โยนะคะ เจ้าของช่องดอลลาร์พารวย แคปหน้าจอไว้ได้เลยนะคะ ยังไงก็ฝากช่องด้วยนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ มาตามต่ออาจารย์โยเจ้าของช่องดอลลาร์พารวยนะคะ อาจารย์โย1พฤศจิกายนปีพ.ศ. 2568 เม็ดเดียวเท่านั้น เม็ดเดียวเท่านั้นให้ไปที่เลข2นะคะเลข2มองเห็นไหมคะ เอาอาจารย์โยเลข2จับคู่ให้20 21 22 23และ24 20 21 22 23และ24 3ตัว5ชุดนะคะมี720 721 722 723และ724ถ้าแบบนี้อาจารย์โยเน้นเลข7หลักร้อยสังเกตดูไหมคะเลข7คือหลักร้อยนะคะแล้วก็จับมาใส่5หางนี้5หางนี้ก็คือ7กับ5หางนี้นะคะก็จะได้720 721 722 723 724 5ชุด5หางอ้าวท่านใดที่ชื่นชอบก็แคปหน้าจอไว้นะคะ ไม่ชอบคือเลื่อนผ่านเท่านั้นเอง มาตามต่อชุดล่างเด่นล่างของอาจารย์โยนะคะเด่นล่างอาจารย์โยให้ไว้คู่กันเลยนะคะเด่นล่างเอาคนละชุดก่อนแล้วกัน เด่นล่าง1พฤศจิกายนปีพ.ศ. 2568 รัฐบาลไทยอาจารย์โยหลัก10และเด่นล่างให้ไว้ที่ เลข0เลข4เลข8เลข0เลข4และเลข8เม็ดเดียวเท่านั้นคือ02 02ชอบไหมคะฟันเน้นๆคือเลข0ฟันเน้นๆคือเลข0นะคะเน้นเลข0จับคู่ให้02เม็ดเดียวหางเดียวเท่านั้นท่านใดที่ชื่นชอบก็แคปหน้าจอไว้ไม่ชอบเลื่อนผ่านเท่านั้นทุกตัวเลขเป็นเพียงแนวทางยังไงก็กราบขอบพระคุณอาจารย์ทุกท่านนะคะอาจารย์ทุกท่านที่เมตตาตัวเลขแนวทางดีๆเด็ดๆมาฝากพวกเราทุกๆท่านแอดก็กราบขอบพระคุณทุกๆท่านที่ติดตามและรับชมยังไงก็ขอให้ทุกท่านรับโชครับทรัพย์เฮงๆปังๆกับตัวเลขที่ทุกอาจารย์มอบให้อยากให้ทุกท่านมีเฮมากเลยใกล้ปีใหม่แล้วจะได้มีเงินไปทำบุญกันกลับบ้านกันนะคะปีใหม่จะได้มีเงินไปเยี่ยมเยียนพ่อแม่พี่น้องไปเยี่ยม บ้านนะคะเอาคลิปนี้แอดก็ต้องลาไปก่อนรอชมคลิปถัดไปรัฐบาลไทยเริ่มเข้ามาแล้วไม่รู้ว่าวันนี้ไม่รู้ว่าเมื่อวานเขาเรียกว่าเมื่อวานลง คนละครึ่งกันหรือยังคนละครึ่งเขาบอกสิทธิ์เต็มแล้วไม่รู้มีใครทันบ้างหรือเปล่าอย่างน้อยก็มีค่ากับข้าวกันแล้วถ้าได้คนละครึ่งนะคะเพราะว่าสำหรับท่านที่เลี้ยงลำบากอยู่ได้คนละครึ่งก็ช่วยได้เยอะนะคะเอาคลิปนี้ลาไปก่อนนะคะรอชมคลิปถัดไปนะคะสวัสดีค่ะ